กดติดตามแล้วกรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป บริษัท Toyota มอเตอร์ ประเทศไทยจำกัด รายงานสถิติการขายรถยนต์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มียอดขายรวมทั้งสิ้น สี่หมื่นสี่ร้อยสิบแปด คัน ลดลง ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดยตลาดรถยนต์นั่งมีอัตราการเติบโตลดลง หกสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลาดรถเพื่อการพาณิชย์มีอัตราการเติบโตลดลง สี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา ส่วนตลาดรถยนต์สะสม ห้า เดือน มีปริมาณการขาย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน ลดลง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดยตลาดรถยนต์นั่งมีอัตราการเติบโตลดลง สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตลาดรถเพื่อการพาณิชย์มีอัตราการเติบโตลดลง สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นผลกระทบมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อตลาดรถยนต์ไทย แต่ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศและทั่วโลก ต่อเนื่องกันถึง ห้า เดือนด้วยกัน ประมาณการจำหน่ายรถกระบะเพียวปิกอัพประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีปริมาณการขาย สองหมื่นห้าร้อยหกสิบเจ็ด คัน ลดลง สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ หนึ่ง Isuzu D-Max อันดับ สอง Toyota Hilux Revo อันดับ สาม Mitsubishi Triton อันดับ สี่ Ford Ranger อันดับ ห้า Nissan Navara อันดับ หก mg extender อันดับ เจ็ด Chevrolet Colorado อันดับ แปด Mazda BT-50 Pro อันดับ เก้า Tata Xenon และอันดับ สิบ ซี พี Foton Tunland ในเดือนนี้ Isuzu D-MAX สามารถกลับมาครองอันดับหนึ่ง โดยมียอดขายมากกว่า Toyota Hilux Revo หนึ่งพัน กว่าคัน ทั้งนี้คาดว่าในเดือนพฤษภาคม กลุ่มเป้าหมายรอการเปิดตัว Hilux Revo รุ่นปรับโฉมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนมิถุนายน ทำให้ต้องรอดูยอดขายในเดือนต่อๆไปว่า Hilux Revo จะกลับมานำ D-Max ได้อีกครั้งหรือไม่ ส่วนอันดับ สาม และ สี่ Mitsubishi Triton ก็ยังคงนำ Ford Ranger อยู่ที่เกือบ สามร้อย คัน ในเดือนพฤษภาคมนี้ และดูเหมือนว่า Triton อาจจะยึดตำแหน่งที่ สาม ได้ในระยะยาว อย่างน้อยก็ในช่วงที่รอ Ranger เปิดตัว Generation ใหม่ในปีหน้า mg extender ก็ยังคงประสบปัญหาในด้านยอดขายเช่นเดิม ด้วยยอดจำหน่ายเพียง สองร้อยสี่สิบ คัน ในขณะที่อันดับ สิบ Foton Tunland มาพร้อมภาพลักษณ์ของแบรนด์ใหม่ ซี พี Foton ที่ต้องรอดูกันว่า แบรนด์ ซี พี จะช่วยกระตุ้นยอดขายได้มากแค่ไหน ปริมาณการจำหน่ายรถกระบะเพียวปิกอัพ ใน ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีปริมาณการขาย หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบแปด คัน ลดลง สามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ หนึ่ง Isuzu D-Max อันดับ สอง Toyota Hilux Revo อันดับ สาม Mitsubishi Triton อันดับ สี่ Ford Ranger อันดับ ห้า Nissan Navara อันดับ หก Chevrolet Colorado อันดับ เจ็ด mg extender อันดับ แปด Mazda BT-50 Pro อันดับ เก้า Tata Xenon และอันดับ สิบ ซี พี Foton Tunland สำหรับยอดขายสะสมใน ห้า เดือนแรก อันดับต่างๆ ยังเหมือนกับยอดขายประจำเดือน ยกเว้นอันดับ หก และ เจ็ด คือ Chevrolet Colorado และ mg extender ที่มีการสลับตำแหน่ง โดยมี Isuzu D-Max นำห่างอันดับ สอง อย่าง Toyota Hilux Revo ถึงเกือบ หนึ่งหมื่น คัน ด้วยส่วนแบ่งตลาดมากถึง สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบครึ่งหนึ่งของตลาดรถกระบะใหม่ในปีนี้ อย่างไรก็ตาม การแข่งขันระหว่าง สอง อันดับแรก น่าจะเข้มข้นรุนแรงมากขึ้น ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป จากการเปิดตัวของ Toyota Hilux Revo รุ่นปรับโฉมใหม่พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ